วันนี้มีสินค้าใหม่นะคะ เป็น speaker แบบไร้สาย เราเปิดสวิตช์แล้ว ทีนี้เครื่องเล่น media เราก็จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มี speaker อยู่ด้านนอกก็คือเป็น มีลำโพงอย่างเงี้ย อันนี้เราเปิดแล้ว
จะต้องจากกัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด
เห็นปะ คือไม่ต้องใช้สายในการเชื่อมต่อ
ว่าฉันจะต้องเสียใจ เสียใจจนตาย
อย่างนี้เวลามีสายเรียกเข้าก็จะทำให้เสียงเรียกเข้าเนี่ยขยายเสียงด้วย อย่างเวลาเราเอาตั้งไว้ที่ออฟฟิศหรือว่าหัวนอน รับรองทีนี้เสียงเรียกเข้าได้ยินแน่ โอเคไหม?